ครับ พี่น้องครับนี่คือเก้าเจริญ แห่งบิ๊กไอซ์ฟาร์มควายไทยครับนี่คือดีกรีแกรนด์แชมป์พระราชทานแกรนด์แชมป์งานกระบือแห่งชาติครับเก้าเจริญเป็นลูกของเจ้าแบงค์ครับกับแม่เขาหักครับผมจะพูดทุกครั้งในสนามเพราะลูกกับหลานเขาลงสนามเยอะเหลือเกินนะครับเจ้าแบงค์เนี่ยเป็นลูกของเจ้าสุดหล่อนะครับ นี่คือเจ้าเก้าเจริญ
หยุดด้วยนะฮะถ่ายรูปหล่อๆครับเอาถอยหลังหน่อยก็ดีครับสวยงาม
นานๆทีครับเก้าเจริญจะออกมาโชว์ตัวให้พี่น้องได้เห็นนะครับ
โอเคครับสวยนะครับแบบนี้สวยครับ เห็นความยาวเห็นหน้าตา
ปัจจุบันน้ำเชื้อเก้าเจริญนะครับคือหลอดละ ห้าร้อยบาทหรือชุดละ ห้าพัน บาทนะครับนี่คือ สุดยอดต้นเหล่าของควาย งามควายยักษ์ นะครับเก้าเจริญ นี่คือตำนานยังมีลมหายใจครับขอเสียง
เดินหล่อๆช้าๆนะครับอ่า
เสียงปรบมือดังๆให้กับเก้าเจริญด้วยครับ
อีกหนึ่งตำนานควายครับ
ในหนึ่งหนึ่งปีเก้าเจริญจะออกมาโชว์ตัวแค่ปีละครั้งนะครับนี่ถือว่าโชคดีของพี่น้องชาวขอนแก่นนะครับที่ได้เห็นตัวจริงของป๋าเก้าเจริญนะครับ
เอาละครับตัวต่อไปครับก้าวเข้าสู่สนามอย่างหล่อๆเลยครับ
present ตัวเองนะครับผมให้เวลา present สามนาทีครับ
สุดยอดครับ